สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ลูกค้าอยากได้ทรงอะไรดี
เอาเป็นบ๊อบทุย
ครับ เอาวันวัยรุ่นนิดนึงนะผสมผสมกันแล้วกัน ให้เห็นติ่งหูสักเซนนึงดีไหมโชว์หน่อย แล้วก็ลูกค้าชื่อคุณอะไรเลย
อิงค่ะ
คุณหญิง
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
เอ่อบ้านบึงค่ะชลบุรี
ลมอะไรพัดมา
ดู YouTube อาจารย์บ่อย
ดูมานานยัง
ๆนานแล้วค่ะ
แล้วสนุกไหม
เออแบบ ซอยผมทุยได้สวยมากก็เลย
ชอบคลิปไหนมากที่สุด
ส่วนมากก็จะเป็นผมทุยนะเพราะเรา
ตระกูลบ๊อบตระกูลบ๊อบไหม
ใช่ ค่ะ
ตระกูลบ๊อบโอเควันนี้ก็ยังอยากจะมาลองดูสักครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวช่างอยากจะช่างใหญ่มองว่าลูกค้าเนี่ย หัวทุยมาจากบ้านอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมทรงไม่สวย ก็เดี๋ยวจะมายกทุยใหม่แล้วก็กำหนดฐานทรงใหม่ นะครับให้ดูทันสมัยมากขึ้น เราสามารถตัดผสมทรงเยอะแยะหมดเลยแต่ว่าก็ดูหน้าลูกค้าด้วยดูหน้างานลูกค้าว่า หน้าที่การงานเขาเป็นไงนะก็อย่าไปซิ่งมากเอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
อายุยังน้อยอยู่เกิดสองหนึ่งเกิดสองหนึ่ง
น้อยอะ หนึ่งสอง
สองหนึ่งสองโอเค
เอาห้า
แอบดูนะแล้วทอยเขาสูงนะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องมีรากไทรนะครับ สูง แบ่งกลุ่ม จากอะไร จุดทุยหากลางไปเลย ตุ้มหูหลุดไหม
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตุ้มหูตุ้มหูมีสองเส้นนะ มีสองวงตั้งแต่ซอยไปแล้วหนึ่งวง ยกขึ้นนะตรงเนี้ยชั้นที่สาม ยก ห้าสิบองศาตัดเลย อันนี้สองก็ยกเก้าสิบองศา ลูกค้าตัวนี้ลูกค้าคุมหัวอยู่นะถ้า เราไปยกสี่ห้ามันตุยไปตุยต่ำทันที เราต้องยกให้สูง มันจะได้เป็นตุยกลาง มาชั้นที่สามยกขึ้นด้านซ้าย ยกขึ้น ยกขึ้น นี่เราก็ ชั้นที่สี่ยกแค่สี่ห้า มีสี่สี่ห้าองศา เพื่อชั้นที่สี่ประกอบกับ ประกอบกับหัวก็ทุยอยู่แล้วก็ พูด ถึงแหลมบริหายความทุย สี่ห้าองศา ลากมา ชั้นที่อะไร ชั้นที่สี่ชั้นที่ห้า ตัด ตัดไปถึงไหนไปถึงแค่ กลางใบหูนะตัดไปแค่กลางใบหูนะ กลางใบหูนะ ยกขึ้น หลังมือดันดูความทุย เพราะมันได้ดั่งใจที่เราคิดไปโอเค ได้แล้ว ทีนี้ ด้านข้าง จะให้เห็นตุ้มหูสักเซนหนึ่งไหมหรือว่าจะให้ เป็นนิดเดียว
เอายังไงเอาที่สวยค่ะ
โอเคผมจะเห็นตุ้มหูนิดนึง โรลลิ่งคัทไป ตัดไปเลย โรลลิ่งคัทไปเลยอันที่สาม ด้านข้าง โรลลิ่งคัทไปเลย เชื่อมเชื่อม สไลด์ ยกขึ้น สี่ห้าองศา ลากมาทางข้าง สี่ห้าองศา แบสซิเซอร์ ให้ปลายเป็นบางผิวหนึ่งชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองก็ทำเหมือนกัน ประมาณนี้พี่ครับ ให้หน้าสดใสขึ้นมาหน่อย ฐานทรงตรงนี้ เราตัดแบบนิดเดียวพอ ครับ ตัดออก หลังมือดันดู ทุย มันได้ดักใจแล้วก็ไป ไปทำด้าน ฝา ตัวลิ้นซับไปเลย ตัดก่อน นับซื่อๆเลย วีช้อนขึ้นแล้วตัดซิกแซกด้วยด้วย ให้มันเห็นถึงหัวนิดนึง สักเส้นหนึ่ง ด้านหลังก็ จับมาโรลลิ่งตัดเลย สี่ห้าองศา ตัดตามตัวทิ้งหัวสักเส้นหนึ่ง ลากคันที่สองมา ที่สามลากลงมา ลากลงมา ข้างหน้าผมจะตัดออกปลายนิดเดียวนะพี่ตรงบริเวณปลายจมูกเนี่ย เพื่อรักษา ใบหน้าภาพรวมไว้ไม่ให้มันบาน ถ้าเราไปสั้นมันจะสั้นมันจะบาน หน้าตกเลย ครับผมรับทางไว้พี่ ความ ยกขึ้น อีกนะ ก็มาดู ด้านข้างเอานิดนึง มันหนาไปหน่อย back scissor ไป ตรงนี้ก็ สไลด์ ก็คือฐานให้มันตรงมันเป็นบ๊อบอยู่แล้วอยากให้คงความเป็นบ๊อบอยู่ กัดตรงๆไปเลย เป็นบ๊อบบ๊อบทุย บ๊อบทุยกลาง ยกขึ้น ยกขึ้น ผมมันมีหลายสีอ่ะมันอาจจะเป็นขั้นขึ้นนะเราพยายาม deep cutting deep point ให้มันกลืนๆมันที่สุดอ่ะ ถ้าไล่ไม่ดีมันจะเป็นหนูแทะ ได้มันหนูแทะแมลงสาบกัด นิดหน่อยก็ไม่เป็นไร มันยังหนาอยู่อ๋อนิดนึง back scissor ถ้าเป็นถ้าไม่ถนัดเหมือนช่างใหญ่นะแนะนำให้ใช้ฟันปลานะ ฟันปลาสับได้นิดหน่อย เออ สับให้ฟันปลาฟันปลานิดนึง มันจะได้กลืนกลืน กลืนกลืน Deep cutting เอาวีดันขึ้นแล้วถ่ายทิ้ง วีดันขึ้นแล้วถ่ายทิ้ง ขนอ่อนเยอะถ่ายทิ้งเลย เคลียริ่งขนอ่อนออก วีดันขึ้นแล้วถ่ายทิ้ง มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะเรื่องตัดผมอะแต่ช่างใหญ่พยายามทำให้เป็นเรื่องส่วนรวม ก็แบ่งปันยังไง ดีไหมคุณ ดูรูปทรงใหม่ใส่อะไรเก่าๆไหม ดีไหม
ดี
ฐานฐานฐานเป็นบ๊อบเหมือนเดิมนะ
โอเค
ยกสีขึ้นกลางใบหูแล้วก็ เปิดหูนิดหน่อยเห็นตุ้มหูโชว์ตุ้มหูเซ็ตหน่อย
ค่ะ
ม้วนหน้าตุ้มหูเซ็ตหน่อย เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ด้วยวันนี้ <laughs> เบาหัวไหม
เบาค่ะ
โล่ง ไม่ใดก็เป็นทรงนะตรงนี้ ดูแลดูดูดูแลง่าย
คราวนี้จะเข้าผมสั้นแล้วก็จะออกยากครับ
วงการนี้ เข้าง่ายออกยาก <laughs> หลังจากเราทำสีมาสีผมเป็นไงพี่ ถูกใจไหม
ใจค่ะ
สีมันเข้มลงมานิดนึง แล้วก็ตัดไปปลายออก ตรวจสอบด้วยไม่ต้องบางมากนะ ถ้าบางมากก็เดี๋ยวจะ บางเกิน เดี๋ยวหน้าโผล่อีก Back scissor Back scissor ตรงนี้ก็ point ก็เหมือน ตรวจสอบว่าตรงไหนที่มัน ยาวก็ตัดออกผมย้อนนะตรงนี้ แต่ถ้าอยากตัดย้อนก็ยัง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 บิดบิดบิดเบี้ยวอยู่ก็ปล่อยธรรมชาติไป เพราะว่าเขา ย้อนของเขา ต้องเอาข้างนี้ขึ้นนิดนึงมันยาวไป ไปปลายผมอะตรงเนี้ยขึ้นไปเลย ลิฟ ลิฟ มีสั้นมียาว พอ ช้อนขึ้นแล้วถอย ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะเขตสายไหมนะกทม หาไม่ยากนะ รับสอนตัดผมหญิงผมชาย ตัดผมตามคิวจอง ทรงที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นทรงผมทรงบ๊อบ ที่กลางนะตัดเปิดหูสักเซนหนึ่ง ให้มันเห็นติ่งหู นิดนึง ทั้งซ้ายและขวาให้มันใกล้เคียงส่วนข้างหน้าเอาไว้ยาวๆ เดี๋ยวเราไดเลย สีผมนะครับพื้นผมลูกค้าเนี่ยเขามีสีสว่างมาอยู่แล้วนะนะครับช่างใหญ่ก็ใช้ เอ็น บี เก้า นะครับบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทาปลายผมนะครับทิ้งไว้สามสิบนาที ส่วนที่โคนนะครับ เอ็น บี เก้า นะแต่ช่างใหญ่ไฮโดรเจนแช่ หกเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อต้องการให้มันปิดผมขาวนะครับแล้วก็ สีปลายๆสว่างนะ สียี่ห้อชิเชโดนะจากญี่ปุ่นนะครับผมจะนุ่ม สีจะสวย นะครับ มันแสบหัวไหมพี่ไฮโดรเจน
ไม่ค่ะ
ไม่แสบนะเอาว่าไปตามความจริงนะพี่ แสบก็บอกแสบ ไม่แสบนะ ก็
ไม่แสบแล้วก็ไม่เหม็น
ไม่เหม็นด้วยใช่ไหมสีดีนะ ก็ให้ลูกค้าดูทรงผม ด้านหลังครับตอนที่เซ็ตที่เห็นความทุยไหม
ทุย
ไปถึงแหลมบริไฮอ่ะ
<laughs>
<laughs> เซ็นทรัลบริน่าพัทยาเหนือนู่นนะพี่ เห็นนะรูปทรง สวย ครับเพราะวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้า คุณอะไรนะ
อิงค่ะ
คุณอิงชลบุรี ใส่ปัดไปนิดนึงนะแว็ก
ค่ะ
ใส่แว็กนิดนึง หรือชอบแห้งๆจะใส่อะไรก็ใส่
ได้ได้
ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวัน สอนฟรีเฉพาะใน YouTube ต้องบอกต่อๆด้วย จองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สามามสี่ และศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 Line แอด at sign นะ K A S E M อ่านว่าเกษม ชื่อช่างใหญ่เองนะครับ สั้นไม่ได้นะไททอยเนี่ยเห็นไหม ไททอยสูง ต้องให้มีรากไซช่างใหญ่เผื่อรากไซว่าเกือบสองนิ้วนะ นิ้วครึ่งนะครับ สอนฟรีใช่ไหม YouTube นะบอกตัวด้วยแล้วก็ แฟนเพจกำเนิดซาลอนนะไปดูกันได้ ครับ ข้างหน้าจะดึงลงมาก็ได้เอาไว้ปิดหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ครับบ๊ายบาย
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงดูจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพักเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้